สวัสดีครับ ผมสิริเกียรตินะครับโมชินะครับส่วนวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการใช้ Fade In Fade Out นะครับ การปรับแต่ง Fade In Fade Out โดยใช้ Nero นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเปิด Nero นะครับ แล้วก็ไฟล์ที่เราต้องการจะแก้ไขเลยนะครับ สมมติผมตอนนี้ต้องการจะแก้ไขตัวนี้นะฮะ ไฟล์เสียงนี้นะครับ ใช่ไหมครับ คราวนี้ผมจะใส่ Fade In Fade Out ใช่ไหมครับ ผมก็เนี่ยฮะคลุมเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วคราวนี้ก็กดที่คำว่า volume นะครับ เสร็จแล้วคราวนี้กดคำว่า fade in นะครับ เลือกมาตรงล่างสุดนะครับ ตรงนี้เสียงก็จะถูกปรับเป็น fade in เรียบร้อยอย่างง่ายดายเลยนะครับ คราวนี้มาถึงตรง fade out นิดนึงนะครับ ผมว่าเป็นตรงนี้นะฮะระยะประมาณนี้ถึงตรงนี้นะครับ ผมจะให้มันออกเป็นเสียง fade out แล้วกันนะครับ ก็กดที่ volume นะครับ แล้วก็ fade out นะฮะเสร็จแล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับ อันที่4นะฮะ อันล่างสุดครับ แค่นี้ครับ เสียงไฟล์เราก็จะเป็น fade in และ fade out นะครับ ใช่ครับ คราวนี้เรากดไฟล์ save as นะครับ แล้วก็ save เป็น mp3 หรือว่า save เป็นนามสกุลอื่นๆที่เราต้องการได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ